<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมจีแคครับ ก็ในวันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชาครับผมซึ่ง แม่ง คือต้องมาปั่นด้านนี้นะเป็น ไอ คลาส ผมซึ่ง ส่วนมากจะใช้ตอนแรกๆจะใช้ธาตุไฟเพื่อการจัดการธาตุลมนะต่อมาจะเป็นธาตุ แสงให้เราใช้ตัวละครธาตุมืดต่อมาจะเป็นไร้ธาตุครับ ไร้ธาตุนะก็ซึ่งแบบ ไม่ตอน คือผมเพิ่งรู้ว่าด้านสุดท้ายคือยมทูตเว้ยมันให้หนึ่งร้อยตาเว้ย คือร้อย turn นั่นแหละแต่ผมใช้ประมาณยี่แปด
あなたの顔が見たかったのよ。
ยี่แปด turn เอง
う
ก็คือ
ん、元気出るわ。
ตีตีคือมันตีมันโกรธเกินไปนะตีผมนะมันโหดเกินไป <laughs> ซึ่งในวันนี้จะไม่สุ่มตู้ใหม่ยังไม่สุ่มตู้ใหม่นะพอพอดีวันนี้ อยากได้ตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครที่โคตรจะเก่า
かしこまファーストエレメント。
แต่ดูทรงแล้ว ถ้าไม่ออกก็เสียใจ นะฮะ โอ้เขียวเป็นพลือ ก็จะเป็นตู้ใหม่นะจะเป็นตู้ของชินอนกับรีฟานะผมนะมันเป็นตู้อ่า เอ่อจำชื่อไม่ได้ยูนิทอลลิงหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแหละเออ หูไม่รู้ก็หูมันงงเงียไปบ้าบอนะเออช่างมันเถอะ ตู้สามดาวเหรอ ขอสี่ดาวสักตัวได้ไหม
かしこ
สามหนึ่ง
ファーストエレメント。
ไม่สามวอเซ ก็จะเป็นตู้ชื่อว่า Unital Unital Link School Pass สอง ก็จะเป็นตู้นั่นแหละฮะก็มีตู้เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยครับนะก็ผมก็ไม่สุ่มเป็นสายมีด ซึ่ง ซึ่ง คือมีมีดนะแต่ ไม่อยากได้มีด <laughs> เกลียดมีด เกลียดมีดจนเกลียดขี้หน้าตัวละครบางคนมากนะฮะ ก็ ตัวละครที่จะ ไม่ไม่รู้ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันจะคู่กับ ใครนะอ่าขอ มัน co-op อะไร อะไรวะเดี๋ยวสิ มันยูชลิงกับ ยูชลิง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  ไม่บอกชื่อ ยูยูชลิงกับใครอ่ะ อ้าว คิโตะนะน่าจะเป็นคิโตะหรือมันก็เลนนะดูทรงเนี่ยเออเนี่ยมีเลนมีอาซึนะ คิโตะด้วยโอ้โหลิสเบธ อ๋อ ก็โอเคอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บเพชรมาอีกเพราะว่ายังมีของออรินอลอยู่นะซึ่ง ไม่ได้แคร์นะอืม นี่นะตู้ที่ผมต้องการเป็นตู้การันตี ฮะก็ step ที่สามการันตีนะผมนะ คือตัวละครที่ผมอยากได้คือตัวละครตัวนี้ผมนะ คิริโตะนะผมนะ ซึ่งเป็นโต๊ะเก่า ถ้าถามว่าทำไมพี่ไม่เอาโต๊ะไฟโต๊ะนู่นนะ คือ <laughs> ตีตีไฟผมพร้อมนะ ตีไฟผมพร้อม ถึงถึงจะไม่ต้องมีเบรกแต่เบรกผมพร้อมไงพี่เบรกผมมีสามตัวเออ เลยผมไม่ต้องการตัวละครแปลกๆ ตอนนี้ต้องการตัวละครไร้ท่าสักตัวเป็นคิริโตะเพราะว่าไม่ตัวละครตัวแถวอื่นไม่ไม่ค่อยมีคิริโตะเท่าไหร่เลย นอกจากแสงกับมืด อืม ก็โอเค ได้เวลาสุดแล้วมั้งนะเออ น่าจะนานละ แต่ step ที่สาม จะเกิดหรือไม่ เรามาเราดูกันดีกว่า ถ้าเกิดนี่คือเสียดายทุกอย่างอะนะจริง
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
สีฟ้าน่าจะการันตี
かしこまりました。
โอ้ส้มไปซ้ำ
システムコール、
รอบไอ้นี่คือรอบที่สามนะ
Generate Aerial Element。
เออ ไอตาจริงอะไอสองร้อยสิบไอครั้งนี้แล้ว
ファーストエレ
ผมควรจะลงคลิปแต่ว่า มันรู้สึกเบื่อๆเราไม่ลงแม่งเลย มีไหม ไม่มีบอกเว้ย เนี่ยการันตีครับผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันหลุดเลทหรือเปล่านะ กูยังพูดไม่จบ มึงมีหลุดเลทให้กูแล้วเหรอ เพราะว่าน่าจะเกลือดูทรงนะ ดูเกลือ น่าจะเกลือ แม่ง คือยังพูดรุดเลทยังไม่จบ ไอ้นี่ยังมาละอาสนะ โอ้ย สัตว์ที่สามดาว โอ้ย ขอร้องเถอะโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ อ้าว เฮ้ย ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างขนาดนี้เลยเหรอ What the fuck อ้าว What the fuck ป๊า งั้นเดี๋ยวขออนุญาต skip ไปตอนที่หาตัวละครแล้วนะ เพราะมันหลุดชิบหาย นะ โอเคแป๊บนึงนะ ว้า ว้าวแม่เอ้ย กว่าจะเจอ ไปเตยลูกพ่อ ลูกพ่อสู้ๆ จบสักที เฮ้ย สรุปคือ ผมได้อาสนะตัว อ่า ตัวซ้ำหนึ่งตัว แล้วก็คิริโตะหนึ่งตัว ถือว่า ดีนะผมนะ โอเค งั้นก็เรามาบิดเบรกดีกว่า ซึ่งไม่ดูเกลือดิ ไอตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย เกลือแค่นี้จะพอมั้ง ก็ อืม ไม่ต้องพอแล้วตอนนี้มีเป็นร้อยเลย เรียบร้อยครับผม ชึง อ่าโตะดักกุหลาบแดง ตกกลืน ไม่ต้องห่วงครับยังมีการอัพไอ้นี่กูไม่ยอม ร้อย อืม ร้อยร้อยห้า ไม่ต้องห่วงร้อยสิบต้องมาแล้ว อุตส่าห์ดองไว้โอกาสนี้มาตั้งทีใช้ให้คุ้มซะ เนี่ยนะเพื่อโต๊ะคนเดียวครับเก็บเกลือไว้อย่างดีเลย นะฮะโอ้ยได้ไปแล้วโว้ยโต๊ะ ในสวรรค์ อืม อ้าว ชิบหาย ต้องต้องไปหาหาต้องไปหาเนี่ยดูเนี่ยน้อยมากเลย น้อยน้อย ต้องไปหา ในสุดก็ได้โตะมาเรียบร้อย วันนี้กูคือวันดีแล้วกูดีใจละกูมีความสุขละ อ่า ส่วนโตะรูนเหรอยังไม่ใส่ไปงั้นแหละดีละ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับใครดูคลิปนี้ผมนะไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ เหลือด่านก็ ก็ควรเหลือไว้แล้วไว้แบบยามฉุกเฉิน ซึ่งตามจริงอ่ะ ผมก็เล่นแค่ไอ้แคสอย่างเดียวนะส่วนไอ้นั่นเดี๋ยวผมก็ค่อยเล่นตู้ไอ้เซเว่นกับไอ้ตู้รีฟาแต่ว่ายังไม่คิดว่าจะสุ่มตู้ในอีเวนต์ยังนี้มีนะยังเล่นไม่จบนะ hard อ่ะ ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจอยู่นะเนี่ยประมาณสาม story อ่ะยังเหลืออยู่นะ อันเก่าก็เหลือสักประมาณหนึ่งอันเพราะว่ามันมีบางอันที่ผมยังเล่น ก็คืออ่ายังเล่นไม่ผ่าน เรียกว่าได้ได้แค่แบบ quest เดียวคือแค่ผ่านเฉยๆนะ อืมงั้นก็โอเคงั้นก็ขอมาใส่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ ก็ซึ่งอีเวนต์ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปอย่างมากซึ่งผมนั่งโง่สักพักหนึ่งเลยนะโอเค งั้นก็ see you again นะครับ goodbye พูดไปใหม่จืดชาติมาแต่ก็พูดอีกแล้วนะฮะก็เกิดชาตินี้เหมือนเดิมนะโอเคบาย